ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ คือเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ชื่อว่า Princess Silver หรือคำสาปรักชายาผมขาวค่ะ ถ้ายังไงก็ไปฟังสปอยกันต่อกันเลยดีกว่า เย้ แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ โอเค ก็มาต่อกันเลยนะคะ ตอนที่แล้วนะคะ ที่ว่าหมานเยาได้เสียใจหนักมาก แล้วก็ได้หนีออกจากทางฮ่องเต้หลงฉี นางได้มาเจอกับหลีอ๋องที่มาตามหานางเหมือนกัน พอเขาทั้งสองคนได้ตกลงกันในงานเทศกาลโคมไฟ และได้เปิดใจกันแล้ว หลีอ๋องจึงได้ขอให้นางเอกเชื่อในตัวเขา ไม่ว่านางจะสูญเสียศรัทธาจากผู้ใด แต่ขอให้นางเชื่อใจเขาก็พอ และเขายังสัญญาจะจัดงานแต่งให้กับนางด้วย และในคืนนั้นทั้งสองคนจึงได้เป็นของกันและกัน รุ่งเช้า นางเอกตัดสินใจมอบตำราภูผาชลธีให้กับทางหลีอ๋อง ในเมื่อนางไม่สามารถเชื่อใจพี่ชายสุดที่รักของนางได้อีกแล้ว นางจึงยอมมอบตำราให้กับหลีอ๋องดีกว่า ผู้ซึ่งให้คำมั่นสัญญากับนางว่า ถ้าเจอตำรานี้เขาจะนำมันไปพัฒนาแคว้น ปฏิรูปบ้านเมืองเพื่อไม่ให้เกิดสงครามอีก แต่เมื่อนางกำลังจะไปพบหลีอ๋องนางกลับได้ยินเขาคุยกับทางเฉินอ๋องว่า พี่เจ็ดท่านช่างเก่งอะไรอย่างนี้ สุดท้ายแล้วสามารถหลอกหมันเยาได้ให้มอบตำราภูผาชลธี น้องก็บอกท่านพี่แล้ว ท่านจะล้วงความลับจากสตรีได้ ท่านต้องทำให้สตรีเชื่อใจก่อน แค่นั้นแหละ ความฝันของนางได้พังสลายลงในพริบตา นางได้โกรธและเสียใจอย่างมาก เนื่องจากว่านางรักและเชื่อใจเขาจริงๆและถึงแม้ว่าหลีอ๋องจะพยายามอธิบายเท่าไหร่นางก็ไม่ฟัง เพราะว่านางเพิ่งจะโดนพี่ชายของนางหักหลัง และบังคับให้แต่งงานกับผู้ชายที่นางไม่ได้รัก และหลีอ๋องเป็นที่พึ่งสุดท้ายของนางกลับหลอกลวงนางอีก ครั้งนี้นางจึงตัดสินใจหนีกลับไปที่โรงชา และจะออกจากนอกเมือง แต่กลับถูกแม่ทัพฟู่จับกลับไปที่จวน ส่วนทางแม่ทัพฟู่เขาได้เดินทางมาที่จวนหลีอ๋อง เพื่อจะส่งเทียบเชิญงานแต่งให้กับทางหลีอ๋อง แต่หลีอ๋องก็ได้สืบมาว่าหม่านเยาถูกจับตัวไปที่จวนของแม่ทัพฟู่ เขาจึงได้ตามไปที่จวนแม่ทัพฟู่ และก็ได้เจอกับองค์หญิงหลงเล่อตัวปลอม ซึ่งพวกเขากำลังดูเรือนหอกันอยู่ ทางพระเอกจึงได้ถือโอกาสเยี่ยมจวน แล้วก็แอบสืบที่ซ่อนของหม่านเยาด้วย แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที เพราะว่าตอนนี้เองนางเอกตัวจริงได้แอบสลับตัวกับทางองค์หญิงหลงเล่อตัวปลอมแล้ว และก็ได้สวมหน้ากากไว้พระเอกจึงจำนางไม่ได้ แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ลดละ เขาได้วาดภาพนางแล้วก็พยายามตามหาตัวนางทันที แต่ว่าหม่านเยาก็ได้ตัดสินใจหนีออกจากเมืองกับพวกสาวใช้ แต่ว่าสุดท้ายนางก็หนีไม่พ้นเพราะว่าพี่ชายของนางฮ่องเต้หลงฉีมาดักเจอกลางทาง และได้จับตัวสาวใช้ของนางเป็นตัวประกัน ถ้านางไม่ยอมกลับไปแต่งงาน เขาจะฆ่าสาวใช้ทุกคน นางเอกจึงต้องยอมทำตามแต่โดยดี เมื่อถึงงานวันแต่งงาน ทางด้านหลีอ๋องก็ยังไม่เจอตัวหมานเยาจนเขาเริ่มสงสัยในตัวองค์หญิง เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่มันบังเอิญเกินไป และถึงแม้เขาจะค้นหาทั้งเมืองแล้วก็ยังหาหมานเยาไม่พบ มีเพียงองค์หญิงหลงเล่อเท่านั้นที่ยังคงสวมหน้ากากอยู่โดยที่เขายังไม่เคยเห็นหน้าของนาง พระเอกจึงได้บุกไปที่งานแต่ง สร้างความปั่นป่วนแล้วก็หยุดพิธีซะ และพระเอกยังได้ต่อสู้กับทางแม่ทัพฟู่ จนสุดท้ายนางเอกทนไม่ไหวและได้พูดต่อทางหลีอ๋องว่า ถ้านางเปิดหน้าท่านอ๋องจะหยุดใช่ไหม นางจึงได้เปิดผ้าคลุมหน้าของตัวเอง จนคนในงานรวมถึงหลีอ๋องด้วย ตกใจกันใหญ่เลยว่าเจ้าของโรงชาหมานเยาได้กลายเป็นองค์หญิงหลงเล่อได้อย่างไร สุดท้ายแล้วพระเอกเสียใจหนักมากว่าคนที่เขาปฏิเสธงานแต่งมาตลอด คือคนที่เขารักมากที่สุด และแม่ทัพฟู่ก็ยังมาพรากพวกเขาทั้งสองคนให้จากกันอีก ครั้งนี้หลีอ๋องไม่ยอมอีกแล้ว จึงได้ประกาศในงานไปว่านางเป็นของเขาแล้ว นางจะไม่สามารถเข้าพิธีแต่งงานกับใครได้อีก และเขาก็ลากตัวนางหนีออกจากพิธีแต่งงานทันที ทางฮ่องเต้เป่ยหลินทราบแล้วจึงโกรธอย่างมากว่าหลีอ๋องเองเป็นคนปฏิเสธงานแต่งเอง ครั้งนี้เกิดอยากจะแต่งงานกับทางองค์หญิงหลงเล่อขึ้นมาได้ยังไง ทางหลีอ๋องได้พาองค์หญิงมาที่สุสานถึง3วัน3คืนด้วยกัน เมื่อเขาอยู่ในนั้นเขาได้เปิดใจกับทางองค์หญิงอีกครั้งว่า เขาจะไม่ถือเรื่องอดีตที่นางได้หลอกลวงเขาว่าเป็นหมานเยา ตอนนี้เขาจะลืมทุกอย่างที่เป็นเรื่องบาดหมางระหว่างเราสองคน ข้าจงเจิ้นอู่โยจะไม่ยอมตัดใจจากเจ้าอีกแล้ว ข้าขอให้เจ้าเชื่อใจข้าได้ไหม แต่สุดท้ายแล้วด้วยใจที่แตกสลายของทางองค์หญิง นางสับสนและไม่อาจเชื่อใจใครได้อีก หลังจากผ่านไป3วันหลีอ๋องก็ได้ปล่อยตัวนาง พวกฮ่องเต้ยังคงปักหลักกันอยู่หน้าสุสานหลวง พอทางองค์หญิงออกมา ฮ่องเต้ก็สั่งให้คุมขังนางทันที โทษฐานหลอกลวงเบื้องสูง แต่ว่าทางหลีอ๋องก็ได้ทูลขอจากทางฮ่องเต้ว่าเรื่องนี้นางไม่ผิด ถ้าจะมีใครผิดในเรื่องนี้ต้องเป็นเขาแค่คนเดียว และเขาจะยอมรับผิดโดยขอลดฐานันดรของตัวเองไปเป็นสามัญชน ฮ่องเต้ด้วยความรักและห่วงใยในหลีอ๋องมากที่สุด จึงได้ยอมทำตามหลีอ๋อง และได้สั่งให้หลีอ๋องไปเป็นเจ้าเมืองที่ทางชายแดนใต้ชิงโจว ส่วนทางนางเอกได้กลับมาที่จวนแม่ทัพฟู่ แม่ทัพฟู่ได้มาเปิดใจกับทางนางว่าที่ผ่านมานางคงไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว เพราะคิดว่าเขาไปร่วมมือกับทางฮ่องเต้หลงฉี วางแผนชีวิตของนางไว้ล่วงหน้า แต่เขาขอได้ไหม ขอให้นางเชื่อใจเขาอยู่เป็นฮูหยินในจวนแม่ทัพ และเขาจะดูแลนางอย่างดี ไม่ทำให้นางเสียใจอีก ถ้าผ่านไป1ปีแล้วเจ้ายังไม่เชื่อใจข้า ถึงตอนนั้นข้าจะยอมหย่ากับเจ้า ก่อนถึงวันเดินทางของทางหลีอ๋องทางใต้เท้าชุนด้วยความจงรักภักดีจึงได้ขอเดินทางไปด้วยยาหลีลูกสาวของทางใต้เท้าชุนด้วยใจที่นางพบรักแรกของนางนั่นก็คือแม่ทัพฟู่นางจึงได้นัดเจอแม่ทัพและได้บอกความในใจไปว่าตั้งแต่ที่เขาได้ช่วยชีวิตของนางครั้งก่อนตั้งแต่นั้นมานางไม่อาจมีใจให้ใครได้อีกเลยนางขอแค่เป็นอนุของท่านแม่ทัพก็ได้ขอแค่ได้อยู่ที่เมืองหลวงคอยปฏิบัติท่านแม่ทัพก็พอ แต่ทางแม่ทัพฟู่เขารักในตัวองค์หญิงหลงเล่อ เขาได้ปฏิเสธความรักครั้งนี้ ทางแม่ทัพฟู่เขาได้คอยเอาใจใส่ในตัวทางองค์หญิงหลงเล่อมากๆและได้กลับมาเปิดโรงชาอีกครั้งให้กับองค์หญิง ตัวองค์หญิงเองจึงเริ่มมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสามารถทำในสิ่งที่นางรัก แต่ไม่นานนางก็เริ่มสงสัยในตัวยาที่นางดื่มที่พี่ชายของนางเองเป็นคนส่งมาให้นางเลยให้เฉินอีไปสืบว่าได้เจออะไรในตัวยาบ้างและนางก็เริ่มสงสัยในตัวเองว่าแท้จริงแล้วนางอาจไม่ใช่องค์หญิงของแคว้นฉี เพราะว่านางเองเริ่มเห็นความทรงจำของตัวเองกลับมา แต่สุดท้ายเฉินอีก็ได้มารายงานว่าในตัวยาไม่มีอะไร ถึงงานวันเกิดของพระสนมเซียงในองค์รัชทายาท ซึ่งแท้จริงแล้วพระสนมเซียงคือไส้ศึกที่แม่ทัพฟู่ให้มาสืบความลับในจวนรัชทายาท เขาได้ใช้กลอุบายหญิงงามเพื่อให้ทางรัชทายาทเชื่อใจในตัวเขามากขึ้นและก็สำเร็จเพราะว่ารัชทายาทถูกใจในตัวพระสนมเซียงอย่างมากและก็ยังไว้ใจในตัวแม่ทัพฟู่ว่าเป็นพวกเดียวกันกับเขา และในงานเลี้ยงแม่ทัพฟู่ยังคงใส่ใจในตัวองค์หญิงด้วยการขอให้ทางรัชทายาทเชิญมาแค่พวกเดียวกันเท่านั้นเพราะว่าตัวแม่ทัพเองเขาไม่ต้องการให้คนอื่นมาคอยว่าทางองค์หญิงในเรื่องของทางหลีอองอีกเขาไม่อยากจะให้นางไม่สบายใจ ซึ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของพระสนมเซียงเพราะแท้จริงแล้วพระสนมเซียง ไม่เคยรักในตัวองค์รัชทายาทบ้ากามเลยนางมีใจให้กับทางแม่ทัพฟู่เท่านั้น ไม่ว่านางจะเจอหลักฐานใดๆนางจะมาคอยรายงานท่านแม่ทัพตลอดและเรื่องนี้ก็ไม่อยู่ในแผนของทางฮ่องเต้หลงฉีด้วยเพราะว่าตัวแม่ทัพฟู่เองเขาต้องการที่จะเป็นใหญ่ไม่ต้องการที่จะอยู่ใต้อานัตของใคร ส่วนทางหลีอ๋องเมื่อเดินทางมาถึงชิงโจวเขาก็ไม่ยอมพบผู้ใดเนื่องจากเขาเฝ้าแต่คิดถึงองค์หญิงหลงเล่อแต่เมื่อเขาได้รับจดหมายลับจากทางฮ่องเต้เขาก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วที่ฮ่องเต้ส่งเขามาที่ชายแดน เป็นเพราะทางฮ่องเต้ต้องการให้เขามาสืบราชการลับเพราะว่าที่นั่นมีพวกกบฏอยู่ทางหลีอ๋องจึงได้เร่งมือปราบกบฏตระกูลเจิ้งให้สิ้นและก็ให้ตระกูลชุนขึ้นเป็นใหญ่ปกครองแทน จึงได้มีข่าวลือมาที่เมืองหลวงว่าหลีอ๋องทำคุณงามความดีปราบกบฏสำเร็จและจะแต่งงานกับทางหยาหลีคุณหนูตระกูลซุนที่นั่น ส่วนในวังเป่ยหลินทางฮ่องเต้เริ่มระแวงสงสัยในตัวแม่ทัพฟู่ว่าเขาอาจที่จะร่วมมือกับทางแคว้นฉี จึงจงใจเลือกที่จะแต่งงานกับทางองค์หญิงหลงเล่อ ฮ่องเต้จึงเลือกที่จะไปร่วมมือกับทางแคว้นเฉินแทน เพื่อที่จะได้เริ่มเปิดศึกทำสงครามกับทางแคว้นเว่ยสักที และยังได้ไปเตือนกับทางแม่ทัพฟู่ด้วยว่า ให้เขาไปต้อนรับคณะทูตของเจิ้นเป่ยอ๋องจากทางแคว้นเฉิน และถ้างานนี้ทำไม่สำเร็จเขาคงรู้นะว่าบทลงโทษจะเป็นยังไง ทางด้านแม่ทัพฟู่ก็น้อยใจเป็นเหมือนกัน เขาได้ไปขอกำลังใจจากนางเอกว่าทำไมเขาทำอะไรอะไรก็ล้มเหลว ในขณะที่หลีอ๋องทำอะไรก็สำเร็จมีแต่คนชื่นชม ฮ่องเต้ก็เรียกทางหลีอ๋องให้กลับมาที่วัง ส่วนเขาเองทำคุณงามความดีมาตลอดแต่กลับถูกระแวงสงสัย ซึ่งจริงๆแล้วทางแม่ทัพฟู่ก็มีปมเหมือนกันนะคะ ตรงที่ว่าท่านแม่ของเขาถูกฆ่าตาย และตอนนี้เขาก็จะกลับมาล้างแค้น เขาโดนทั้งทางฮ่องเต้เป่ยหลิน และฮ่องเต้หลงฉีกดดัน แต่เขาจะไม่ยอมอยู่ใต้อานัตใครอีกแล้ว เขาเลยไปร่วมวางแผนกับทางเหินเซียง หรือว่าพระสนมเซียง หลอกให้ทางองค์หญิงหลงเล่อไปที่ทะเลสาบเพื่อจะได้บังเอิญเจอกับทางเจิ้นเป่ยอ๋อง เพราะว่าแคว้นฉีจะส่งนักฆ่ามาฆ่าเจิ้นเป่ยอ๋อง เพื่อยุติความสัมพันธ์ของแคว้นเฉินและแคว้นเป่ยหลิน ส่วนทางแคว้นเป่ยหลิน เขาได้ส่งคนมาคุ้มครองทางเจิ้นเป่ยอ๋อง แม่ทัพฟู่จะทำให้นางเอกได้รู้จักกับท่านอ๋องคนนี้ และได้ช่วยชีวิตเขา แต่ว่ากลับผิดแผน เพราะว่าทางนักฆ่าได้ทำร้ายตัวนางเอกจนบาดเจ็บ โชคดีที่ทางหลีอ๋องได้มาช่วยนางไว้ได้ทัน หลีอ๋องจึงได้พานางออกมา เมื่อนางเอกกับทางแม่ทัพฟู่กับจวน พวกเขาก็ได้เปิดฉากทะเลาะกันใหญ่โต เพราะว่านางเอกจับพิรุธได้ว่าแม่ทัพฟู่หลอกให้นางไปที่ทะเลสาบ โดยรู้ว่าแท้จริงแล้วที่นั่นมีกลุ่มนักฆ่าที่จะมาตามฆ่าเจิ้นเป่ยอ๋อง และสุดท้ายนางเกือบจะโดนนักฆ่าพวกนั้นฆ่าตาย นางเอกจึงได้บอกว่าท่านทำลายข้าหลอกใช้ข้า แต่ว่าทางหลีอ๋องต่างหากที่เป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้ ครั้งนี้พวกเขาทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างหนัก จนนางเอกเกิดอาการปวดหัวเป็นลมล้มสลบไปถึง3วัน3คืนเลย เมื่อนางเอกตื่นขึ้นมานางก็ไม่หลงเหลือความเชื่อใจในตัวแม่ทัพฟู่อีกแล้ว ทางด้านเจิ้นเป่ยอ๋องได้นัดให้แม่ทัพฟู่กับฮูหยินมาดื่มชาด้วยกันเพื่อขอบคุณที่นางเคยช่วยชีวิตเขาไว้ที่ทะเลสาบ และได้มอบของกำนันอย่างหนึ่งให้กับนางด้วย และเขายังได้เชิญทางหลีอ๋องมาที่โรงชาด้วย เพราะเขาอยากที่จะเลี้ยงขอบคุณเหมือนกัน จึงทำให้หลีอ๋องกับหลงเล่อได้บังเอิญเจอกันอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้วแม่ทัพฟู่ทนไม่ไหวจึงได้ขอตัวฮูหยินได้กลับก่อน จึงเปิดโอกาสให้ทางเจิ้นเป่ยอ๋องได้พูดคุยกับทางหลีอ๋อง และเขายังได้สนใจในตัวตำราภูผาชลธี เพราะเขาเองก็อยากที่จะศึกษาตำรานี้เพื่อไปพัฒนาแคว้นเฉินเหมือนกัน และเขาก็ยังดูออกด้วยว่าทางหลีอ๋องรักองค์หญิงหลงเล่อผู้ซึ่งเป็นฮูหยินของทางแม่ทัพฟู่ สุดท้ายแล้วในที่สุดทางฮ่องเต้เป่ยหลินได้จัดงานเลี้ยงเพื่อต้อนรับทางเจิ้นเป่ยอ๋อง เพื่อให้ทางเจิ้นเป่ยอ๋องเลือกคู่ครองจะได้มีการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองแคว้น และในงานเลี้ยงนี้เองจะเป็นการรวมตัวกันของตัวละครทุกตัวสำคัญในงานเลี้ยงนี้ต้องไปดูกันต่อนะคะว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรในงานเลี้ยงครั้งนี้หรือเปล่า โอเค เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP 13 ถึง EP 22 ยาวๆกันเลยนะคะ ถ้ายังไงอยากฟังต่อนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้หนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้